สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ บี Collagen ผสมรังนกแท้เพื่อสุขภาพ
กลับมาในช่วงสุดท้ายนะครับกับช่วง
คันปากอยากดันค่ะ ช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดยนี่เลย เอ บี Collagen ค่ะ เป็นคอลลาเจนผสมรังนกแท้ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของข้อเข่ากระดูกข้อต่อต่างๆ
อืม
จัดตัวนี้ไปเลย แล้วตัวนี้เขามีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีนะคะส่วนผสมจากวิตามินซี เพราะฉะนั้นการที่วิตามินซีเนี่ยมันมาเจอกับคอลลาเจน การดูดซึมเนี่ยมันจะง่ายยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้เลย
โอ้
ตัวนี้ผสมกับอะไรก็ได้ จะเป็นน้ำผลไม้ก็ได้
ต้มยำทำแกงได้หมด
ได้หมดอาหารอะไรก็ผสมได้หมดเลย
โอ้ยดีจัง
หรือว่าน้ำเปล่าเพียวๆก็ได้ เพราะว่าตัวนี้เขาไม่คาวเลยนะคะสนใจนะคะ
เออ ครับ
วันนี้มีโปรสุดคุ้มมาฝาก
เอบี คอลลาเจนครับซื้อหนึ่งกระปุกแถมอีกหนึ่งกระปุกครับและเราจะแถมขนาดพกพาไปอีกหนึ่งกระปุกครับรวมมูลค่า สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทแต่ว่าถ้าสั่งซื้อวันนี้วันนี้นะฮะในรายการโทรเลยนะฮะพิเศษเหลือเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นอยากจะได้โปรโมชั่นสุดคุ้มจาก เอ บี คอลลาเจนโทรเลยครับ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า นะฮะ
ค่ะ มากันที่คนนี้ค่ะ กรี๊ดกราดหนักมากเลย พี่ต่อธนภ
ทำไมจ๊ะ
พ ล่าสุดเขามีผลงานนะ แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าฝีไม้ลายมือที่ผ่านๆมาเนี่ย คือฝีมือดีมาก การันตีด้วยรางวัลมากมายที่คุณต่อเขาก็ได้รับไปนะ
อืม
แต่ว่าละครเรื่องใหม่ล่าสุดนะคะ นี่เลยที่กำลังจะ on air อยากเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ
เออ
ประกบคู่กับนางเอกรุ่นพี่อย่างพี่แอฟทักษอรค่ะ
เฮ้ยอันนี้น่าดู
น่าดูจริงมีแต่คนแบบว่ารอติดตามเลยนะ
เออ
เพราะว่ากระแสเนี่ยปังตั้งแต่เขาปล่อย teaser เลย เมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านผู้สื่อข่าวเขามีโอกาสไปเจอคุณต่อในงาน Extraordinary สองพันยี่สิบเอ็ด Line Up นะคะ ก็เลยไปถามถึงความรู้สึกที่แฟนๆเนี่ยหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยผลงานเรื่องนี้
ครับ
คุณต่อเขาก็บอกว่าคือ feedback เนี่ยมันดีกว่าที่คิดมากเลย ดีจนพูดเลยว่าคนทำเนี่ยกดดันมากนะ สัญญาว่าจะทำให้เต็มที่ก็แล้วกัน แล้วก็ยังคงชวนเหมือนเดิมว่าวันที่ สามสิบ กันยายนนี้มาดูสดพร้อมๆกัน แล้วเรื่องนี้เนี่ยน่าจะครบทุกรสเลย ส่วนเคมีกับพี่แอฟเนี่ยคือพี่ต่อเขาก็บอกว่าไม่เคยคิดถึงเคมีมาก่อนว่ามันจะไปกันได้ไหม แต่ว่าทั้งผมแล้วก็พี่แอฟแค่เชื่อในบทบาทที่เราเล่น สำหรับพี่แอฟแล้วเนี่ยถือว่าเป็น partner ที่ดีมาก สนุกที่ได้ทำงานกับเขาแล้วก็อยากยินดีกับเขาด้วยในการกลับมา เอาละค่ะบอกเลยว่าเรื่องนี้น่าติดตามมากๆเลย
อืม
เพราะว่าเป็นการที่นำทั้งสองคนนี้มาประกบมาเจอกันเป็นครั้งแรก
อืม
แล้วคือทั้งสองคนนี้อายุเนี่ยต่อให้ห่างกันมากแค่ไหนแต่คิดว่าน่าจะไปได้ดีแล้วนะ
อ่า รอไหมล่ะรอดู
ดูแค่รูปเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าเคมีมาแล้ว
คืออยากดูแล้วนะอยากดูอยากดูนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราได้เห็นการประชันกันกับคนที่มีฝีมือในเจนเจนยุคอาจจะบอกว่าเจนเก่าก็ไม่ได้เนาะก็คือเจนคนโตอ่ะพี่แอบก็เป็นเจนคนโตกับน้องต่อก็คือมันห่างกันเยอะไงแต่ว่าส่องคนเนี้ย
เนอะ ค่ะ ใช่ใช
คือปังทั้งคู่ไง
สุดปังปุริเย่อืม
ปังในคนละแบบแล้วพอมารวมกันเนี่ยเคมีก็ตรงกันพอดีเลยนะฮะ
ค่ะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้นะฮะณเดชน์คุกิมิยะครับเคลียร์ดราม่าถูกเบรกละครคู่กับสาวยาย่าเพื่อทำไมเพื่อต้องไปรัดคิว
อ๋อ
ถ่ายกับอีกหนึ่งนางเอกคือนางเอกโบเมลดาที่เพิ่งย้ายไปช่องสามนี่ไง
หรอมีคนเขาว่ามางี้เหรอ
ก็เลยโยงกันไปแบบนั้นเลยนะครับก็เลยไปถามเอ๊ะมันเป็นยังไงเรื่องนี้เนี่ยนะโดยเขาก็บอกว่าถามถึงเรื่องละครลายกินรีที่เล่นคู่กับยาย่าเนี่ยต้องพักกองไปก่อนที่เกิดจะยังไงก็คือคุณณเดชน์ก็บอกว่าต้องบอกว่ามันเป็นเหตุผลสุดวิสัยจริงๆ
อ๋อ อืมอืม อืม
เลยต้องทำการพักแต่ว่าทีมงานก็ยังคงต้องทำงานทีมผู้จัดก็ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องทีมงานต่อไปเลยทำให้ต้องมีการดึงเอาอีกโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยมาก่อนไม่ใช่ว่าหยุดเลยนะแค่เบรกไว้เฉยๆด้วยเหตุสุดวิสัยอะไรก็อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันก็คือเราก็รอบทด้วยนะฮะแล้วถ้าถามว่าพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยก็คงต้องถามพี่ออฟพี่แดงก็คงต้องพร้อมลุยกันต่อไปค่ะถ้าพร้อมทีมงานพร้อมทุกอย่างก็ลุยกันไปเรื่อยๆพร้อม on air อย่างแน่นอนให้มันเป็นมาตรฐานที่สุดเหมือนว่าถ้ามันมีปัญหามาแล้วรีบถ่ายมันจบๆไปเนี่ย
อืมอืม
กลัวผลงานจะไม่ดีเบรกไว้ดีกว่านะฮะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ส่วนถามว่าร่วมงานคุณโบเมลดาเนี่ยเป็นยังไงบ้างล่ะเออเขาก็บอกว่าดีนะก็ถือว่าทำงานด้วยกันแล้วไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่มันก็มีดราม่าใช่ไหมล่ะน้องจอยว่า
อืม ใช่
สาวโบเนี่ยย้ายมาจากช่องเจ็ด
อืมอืม
ย้ายมาปั๊บมาเสียบละครแทนคุณยาย่าปุ๊บเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม
คุณณเดชน์ก็บอกว่าไม่หรอกมั้งไม่เกี่ยวกันหรอกอันนี้ปูไว้หมดแล้วว่าใครเป็นใครหากเป็นใครเป็นผู้จัดเนี่ยก็คงต้องวางตัวนางเอกพระเอกถูกไหมล่ะ
อืมอืม
คงไม่ใช่ว่าวางนางเอกว่าคนนี้พออีกคนหนึ่งย้ายมาก็เอาคนนี้มาเสียบแทนผมว่าไม่น่าจะใช่คนละโปรเจกต์กันด้วยไม่ใช่เรื่องลายกินนารีอย่างแน่นอนก็เห็นว่า
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
พูดถึงเรื่องของผลงานอะไรเงี้ยก็รอให้ติดตาม
อ๋อ
ก็บอกว่าชมว่าน้องเก่งเหมือนกัน
เอาจริงเห็นใจคุณโบนะตั้งแต่ย้ายมานี่คือโดนดราม่าเยอะมากอ่ะอ๋อ
อืม ธรรมดา ธรรมดา
คือสงสารเลยอ่ะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคือมีหลายคนชอบไปคิดว่าคุณโบเข้ามาแล้วจะมาแทนที่คุณยาย่าอะไรเงี้ย
ธรรมดา อืม อืม
คือมันคนละคนกันเนาะก็ต้องแบ่งแยกแยกแยะแฟนคลับใครแฟนคลับมันชอบใครก็ดูผลงานคนนั้นอืม
อืม เออ character อ่ะบางที character ที่ผู้จัดวางไว้ให้เนี่ยมันก็ต้องบ่งบอกถึงตัวนักแสดงแต่ละคนอยู่แล้ว
ใช
บางที่เนี่ยยาย่าจะเล่นบทนี้ไม่ได้คุณโบเล่นได้แต่อีกบางบทเนี่ยคุณโบไม่เหมาะเลยคุณยาย่าเหมาะมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นไหมอ่ะ
อืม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  เขาก็ต้องดู character ของแต่ละคนด้วยอืม
มันไม่มีใครเสียบแทนใครได้หรอกนะนอกนอกจากก็นอกจากจะแบบเป็นอะไรแบบสุดวิสัยจริงๆเลยอ่ะที่ต้องเปลี่ยนจริงๆอ่ะอันนั้นก็ไม่เคยเจอเหมือนกันเออเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ อืมแต่ว่าพอพูดถึงเรื่องของละครภาพยนตร์แล้วเนี่ยบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นตำนานสุดปังปุริเย่จริงๆตำนานที่ยังมีลมหายใจแล้วก็คงจะมีลมหายใจต่อไปเรื่อย
ตำนานที่มีลมหายใจไหม เพราะว่าสำหรับมี่ดูประมาณ สามสี่ รอบแล้ว
ๆละครบุพเพสันนิวาสใช่ไหมเห็นพี่โอมบ่อยมากจริงคุณผู้ชมไปที่ห้องทำงานทีไรนะเปิดบุพเพย้อนไปย้อนมา
วนดูวน
เอาเป็นว่าต่อไปเนี้ย
คือดูไม่เบื่อ
ไม่ต้องดูวนแล้วนะ
ก็ดูภาคแรกไงก็ก็รอว่าภาคสองเมื่อไหร่จะมาเอ้ยเมื่อไหร่จะมีภาคต่อคิดถึง
เออ มาแล้วภาคสองบุพเพสันนิวาสแต่ว่ามาในรูปแบบภาพยนตร์นะคะนี่เลยเรียกว่าแฟนๆละครบุพเพสันนิวาสเนี่ยจะต้องตั้งหน้าตั้งตารอคอยภาคต่อไปกันอย่างใจจดใจจ่อนะคะเพราะว่าล่าสุดนี้เลยภาพยนตร์ค่ายดังอย่าง
เอาเหรอเออ อ้าว
GDH ประกาศเตรียมทำบุพเพสันนิวาสสองค่ะจะเล่าเรื่องราวในชาติภพใหม่ของคู่พระนางบนจอยักษ์ให้แฟนๆได้รับความประทับใจกันแบบเต็มตากันไปเลยงานนี้เนี่ยได้ผู้กำกับฝีมือดี อย่างพี่ปิ๊งอดิศรนะคะมาเองเลยไว้ใจได้จากผลงานต่างๆที่เคยผ่านมาไม่ว่าจะเป็นทั้งรถไฟฟ้ามาหานะเธอหรือว่าจะเป็นละครเรื่องน้ำตากามเทพอันนี้จอยก็วนดูบ่อยมากเหมือนกันนะคะ
อืม <laughs> เออ
นี่เลยเดี๋ยวพี่ปิ๊งเนี่ยจะมาถ่ายทอดความสนุกสนานในครั้งนี้ให้กับคุณผู้ชมกันเรื่องราวความรักในภพชาติใหม่ของพ่อเดชแล้วก็แม่การะเกดจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็ต้องอดใจรอกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะคิดว่าไม่นานเกินรออย่างแน่นอน
ครับ เออ คิดว่าเป็นยังไงบ้าง บางคนก็ติงเหมือนกันนะบางคนบอกว่าเอ้าจากละครที่
อืม ว้า
ดังในจอแก้วเนี่ยนะฮะแล้วจะมาเป็นจอภาพยนตร์เนี่ยมันจะดีหรือเปล่าเพราะมันก็มีหลายเรื่องที่ไปเปรียบเทียบกันแต่ว่าเราก็ไม่พูดว่าดีหรือไม่ดีไงเราก็ต้องรอดูไงเออ
อืมอืม อืมอืม ต้องรอดูก่อนอย่าเพิ่งไปแบบว่าด่วนตัดสินใจหรือว่าไปอคติก่อนนะคะ
แต่บางคนบอกว่าไม่ได้เป็นคนเดิมทำอ่ะไม่ได้เป็นทีมเดิมทำอ่ะมันจะดีเหมือนเดิมหรือเปล่า
แต่จริงๆเชื่อใจพี่ปิ๊งนะเพราะว่าผลงานที่ผ่านมาพี่ปิ๊งก็คือโอ้โหเลิศทั้งนั้นแล้วก็ปัง
อืม เออ นี่มันเปลี่ยน เรื่องเดิมแต่เปลี่ยนค่ายเลยนะ
เออเออ
เปลี่ยนทีมทั้งหมดเลยนะแต่นักแสดงชุดเดิม
อ๋อ
ใช่ไหม
ก็ก็คิดว่าน่าจะใช่เพราะว่าถ้าไม่ใช่อ่าพ่อเดชแม่การะเกดเหมือนคนเดิมเนี่ยมันก็คนดูจะไม่อินไง
อืม พ่อเดชกับแม่กาลเกตเนี่ย อืมอ่ะแน่นอนว่าเดี๋ยววันนี้นะฮะขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยละกันแล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนของเราด้วยครับน้องจอยครับ
เนาะ นี่เลย เอ บี Collagen ค่ะใครที่มีปัญหาในเรื่องข้อต่อกระดูกกระเดี่ยวนะคะหรือว่าที่อยากจะดูแลบำรุงตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อยๆเนี่ยจัดไปเลยพร้อมกับโปรสุดคุ้ม
โปรสุขุมวันนี้ซื้อหนึ่งกระปุกแถมหนึ่งกระปุกและเราจะแถมขนาดพกพาไปอีกหนึ่งกระปุกรวมมูลค่า สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทแต่ว่าสั่งซื้อวันนี้พิเศษราคาเหลือเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะโทรเลยครับ
อืม
ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า ครับเบอร์นี้ครับ ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สอง ห้า นะครับ
สำหรับวันนี้ทั้งจอยและพี่โอมขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ